ก็ตอนโรงเรียนน้ำปาดอะมีโชว์ตรงนี้ต้องเว้นไว้เขาสักการะ โชว์เขา โชว์ท่านพญาปาด มันจะมืดๆหน่อย ปู่ย่าตายายดูอยู่ลูกสู้ๆยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ไปโรงเรียนต้องยิ้มหน่อยลูกไปอยู่วงโยอะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม ยิ้มได้เยอะลูกลง YouTube เชิดไว้เชิดไว้ เลิศมาก ไม่ต้องรีบลูกเดินช้าๆใช่ใช่เดินช้าๆเดินช้าๆตื่นเต้นปะ <laughs> ตรงนั้นสวยกว่าวะ โหแสดงว่าเขาไม่โชว์เขาเดินเลย เชิดไว้ลูกเชิดไว้เห็นไหมดูเต็มเลย เออห่างกันหน่อยก็ได้ลูกมัน <coughs> ช้าๆเดินช้าๆสวยค่ะ โอ้เขาเดินทีเต็มถนนเลยอะ โอ้หนักกว่าเลยอะ ฝั่งนี้ยิ่งไม่เห็นเลย ฝั่งนี้ ยอดเยี่ยม เลิศมาก หนูป้ายเขาเนี่ย คิดกันขนาดเนี้ย เออ ไม่เห็นอะไรเลย ชิดกันแบบว่าจะประกบกันอยู่แล้วอะ ถ่าย เขาไม่มีโชว์ตรงนี้เหรอมีปะไม่มีใช่ไหม เดินห่างๆหน่อยก็ได้ลูกไม่ต้องรีบหรอก มันถ่ายไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นป้าย ทิ้งระยะหน่อยก็ได้นะลูกทิ้งระยะหน่อย ทิ้งระยะหน่อยมันถ่ายอะไรไม่เห็น สีขาวนี่คืออะไรเนี่ย พระเยซูเหรอม.ปลายมัธยมปลาย ไม่รู้ว่าไปอยู่ใน YouTube นะ ลูกหลานใครก็ไม่รู้ไปอยู่ใน YouTube อันนี้คืออะไรอ่ะ คัมภีร์ไบเบิล ทูตสวรรค์ เขามีทูตนรกไหมอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยขยะขยะ ขยะ นั่นน่ะ <laughs> ไปอยู่ใน YouTube นะลูก ไปอยู่ใน YouTube นะ ไม่มีช่อง ไปเสิร์ชดูโรงเรียนคริสต์อ่ะ เออหัวเราะไปเดี๋ยวโรงเรียนเห็นนะ ทิ้งระยะหน่อยอย่าไปชิดกันหลายมันถ่ายไม่สวยถ่ายวิดีโอไม่สวย จริง หนูจะไปบีบเป็นอันนี้ละ ก็ค่อยๆเดินก็ได้ไม่ต้องรีบขนาดนั้นจ้ำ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 หน่อยนะ ยิ้มไว้ยิ้มไว้ เดี๋ยวไปดู YouTube นะ อันนี้คืออะไรไม้กางเขน มันต้องมีคนห้อยด้วยนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มึงมาหารูปพวกกูนี่
มี3 สีเหรอโอ้โหอยู่ใน YouTube ไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เศร้า อะไรเนี่ย Joy the World ไม่ยิ้มก็ไปอยู่ใน YouTube ด้วย เรียบร้อยแล้วหน้าบานเต็มไปอยู่ใน YouTube แล้วไปเสิร์ชเราเองนะกีฬาสีภายในโรงเรียนคริสต์ 2566เดี๋ยวจะลงไว้ให้เย็นนี้ จริง เรื่องจริง ไม่ได้ค่ะ คลิปเดียวยาวๆ คนเลี้ยงแกะ เฮ้ย มี2วงเหรอ วงนี้ยางมี2วงเหรอ เลิศ สามวงด้วยแม่งเว้ย สุดยอด เฮ้ยหนู อุตส่าห์ตื่นมาดูอยู่ใน YouTube เด้อ มันลงอยู่ใน YouTube นะไป search เอาเอง เนี่ย ไม่ไป search ชื่อโรงเรียนหนูนั่นแหละแต่มันจะเข้าไปเองใน YouTube อ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เด็กเลี้ยงแกะ คอนเซปต์สีอะไร อันนี้อะไรเนี่ย ทหารโรมัน จะไปรบเหรอ โอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่เคยใส่ก็ต้องใส่ เฮ้ยเว้นหน่อยดิเว้นหน่อยชิดกันน่ะ อยู่ใน YouTube นะครับไป search เอาเองนะครับเอ้ยทิ้งระยะหน่อยลูกเอ้ย ค่อยๆเดินสิโว้ ยอดเยี่ยมค่อยๆเดิน เอ้ยคุมเด็กอนุบาลเอ้ย เอ้ยเด็กอนุบาลเอ้ยลูกหลานใครก็ไม่รู้เอ้ย เอ้ยฉลาดอ่ะเขาไม่ให้ออกจากคอกอ่ะเฮ้ยดีอ่ะเฮ้ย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  เฮ้ยดีอ่ะดีอ่ะคอนเซปต์ดี เอ้ยเอาพี่ม.ปลายมาคุมเด็กน้อย โอ้ย โอ้ยโบกไม้โบกมือหน่อยลูกลงใน YouTube ลงใน YouTube ไป search เลยโรงเรียนคริสต์ขึ้นแน่นอน โอ้ เอาโบกไม้โบกมือหน่อยเด็กๆ คุณครูไม่ให้โบกเวรกรรมเฮ้ยเดินห่างๆหน่อยลูก ยืน ลงใน YouTube นะครับโอ้ยสีแดงชนะเลิศ ชนะไปเลยลูกโบกไม้โบกมือให้ลุงหน่อย เย้ เลิศมาก Merry Christmas นะคะเด็กๆขอเขากวางได้ไหม ว้ายหลานฉันอยู่นี่ เอ้ยยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย เอาโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะโบกไม้โบกมือหน่อย เดี๋ยวลงอยู่ใน YouTube นะคะ โบกไม้โบกมือหน่อยอ๋อแตกแถวแตกแถวแตกแถว อันนี้อะไรเนี่ยประถมสอง เอาโบกไม้โบกมือหน่อยค่ะ อยู่ใน YouTube นะคะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย อยู่ใน YouTube เลิศมาก อ้าว ไม่มีแซม <laughs> ไม่จังหวะเด็กอะ ประถม3เฮ้ยแตกแถวแตกแถวแตกแถว เดินเดินพร้อมกัน ประถม3บอกไม้บอกมือหน่อยค่ะ บอกไม้บอกมือหน่อยค่ะลง YouTube ครับ เอ้ย เอาบอกไม้บอกมือหน่อยครับประถม3เร็ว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  ค่ะ ลงใน YouTube นะคะเด็กๆ ประถม4เว้นระยะหน่อยลูก ประถม4บอกไม้บอกมือหน่อยครับ ลงใน YouTube นะครับไปหาเองนะครับ ลง YouTube ครับลง YouTube บอกไม้บอกมือหน่อยประถม4เย้
เอาตุ๊กตาบอกสิลูกตุ๊กตาบอกกันนะ
ไหนลูกเธออยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง
ไหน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 หลานฉันอยู่ไหนโอ้ย มันไม่ยอม
เอาตุ๊กตา
ประถมเฮ้ยเว้นระยะหน่อยสิมันหายใจไม่ออกลูกเวลาถ่ายคลิปมันไม่สวย
เอาก้าว
บ๊ายบายหน่อยบอกไม้บอกมือหน่อยครับสู้ๆ
ตุ๊กตาโชว์หน่อย
ประถม5ครับ เชิญค่ะ บอกไม้บอกมือหน่อยลูกไปอยู่ใน YouTube เย้ ไปดูใน YouTube นะครับอยู่ใน YouTube นะครับ ไปเสิร์ชเลยโรงเรียนคริสต์กีฬาภายใน2566อ้าวเฮ้ยบอกไม้บอกมือหน่อย เย้ ไม่มีเฮ่ๆเลย <laughs> โดนคุณกูคุม เดี๋ยวอันนี้วง3เหรอ มี3วงเลยเหรอ ป๊าด เอ้าไม่เห็นเตีย เชิญครับ เว้นระยะหน่อยลูกมันถ่ายมันไม่สวยอ่ะบอกไม้บอกมือหน่อยปออะไรเนี่ยปออะไรป.6 ป.6 อยู่ใน YouTube นะครับ ลง YouTube นะครับ ลง YouTube นะครับ เอาเดินไม่สวยเดินไม่สวยก็อยู่ใน YouTube แล้วนะ ไม่ลบตลอดกาล โอ้โห โรงเรียนเด็กเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โรงเรียนเด็กเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ธรรมดา1,000 กว่า ไม่ไหวไม่ไหวไง
ไม่ใช่เด็กมันชิดกันมันถ่ายไม่สวยมันถ่ายไม่สวย
มันก็เว้นระยะห่างเลย
เว้นระยะห่างหน่อยสิลูก
คุณครูนัดลง YouTube เลยนะ
ลง YouTube ลง YouTube ครับ ลง YouTube นะครับ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย มัธยมหนึ่งเบกก่อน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  ค่ะ มัธยมหนึ่งบอกไม้บอกมือหน่อยครับขอข้างบนได้ไหม ขอได้ไหมอะ
อะไรของเธอเนี่ย
จะมาใส่
เมื่อวานเธอก็ใส่ไปแล้วทำไมไม่ใส่ของเธอมา
เมื่อวานเอายืมขโมยเข้ามา ลง YouTube นะครับ โอ้ยเรียบร้อยแล้วเดินไม่เป็นระเบียบจัดหนัก ครับผม เอาทำไมม.1เขาใส่สีขาวอะ
ก็เป็นสีเซ็ตเขาสิ
มัธยมสองเชิญครับ ลง YouTube นะครับ ไม่ยิ้มไม่อะไรก็ตามนั้นนะครับ นี่ม.2เหรอเนี่ย นึกว่าอยู่ป.6 แป๊บหนึ่งนะครับ เชิญครับ เอ้า หมดแล้วตีม.3ปิดท้าย เฮ้ยเดินห่างๆกันหน่อย อ้าวไปอยู่ใน YouTube แล้วเรียบร้อย ไม่ยิ้มไม่ยิ้มก็ตามนั้นเลย ทำไมคุณครูดุเหรอลูก